สวัสดีค่ะ พี่กระแตช่อง Greece in Love สะใภ้กรีก วันนี้พี่กระแตขอเสนอวันชาติของประเทศกรีซนะคะ และอาหารประจำวันชาติของประเทศกรีซ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันชาติของประเทศกรีซ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถือเป็นปีสำคัญ เพราะครบรอบ สองร้อย ปีที่ชาวกรีกรบชนะจักรวรรดิออตโตมัน ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด จนได้อิสรภาพกลับคืนมา หลังตกเป็นเมืองใต้อานัตของอาณาจักรออตโตมันหรือตุรกีในปัจจุบันมาเกือบ สี่ร้อย ปีอันนี้เป็นชุดทหารประจำชาติของประเทศกรีซนะคะ มีเครื่องแบบโบราณทหารโบราณที่สวยงาม มีการเดินสวนสนามโดยทหารและนักเรียนทุกปีนะคะ แต่ปีนี้จัดเป็นพิเศษหน่อย มีแขกผู้มีเกียรติจากหลายๆประเทศมาร่วมขบวนพาเหรด มีขบวนทหารการบินเรือรบและมากมายให้ท่านได้ชมติดตามกันนะคะ และยังมีแขกพิเศษจากหลายๆประเทศ เช่นเจ้าฟ้าชายชาลและภริยาเข้าร่วมในพิธีด้วยนะคะ และผู้นำจากหลายประเทศ และพร้อมกันนี้หลายประเทศทั่วโลกก็ร่วมเฉลิมฉลองกับประเทศกรีซโดยการจัดแสงสีเป็นธงชาติของประเทศกรีซนะคะOn March twenty-fifth, two thousand twenty-one, Greece celebrated two hundred years of Greek independence since the outbreak of the war against the Ottoman rule in uh, eighteen twenty-one. This is a very important moment of Greek history.
เจ้าฟ้าชายชาลและคามิล่าให้เกียรติมาร่วมเฉลิมฉลองกับประเทศกรีซด้วยนะคะ พี่กระแตจะพาทำอาหารประจำวันชาติของประเทศกรีซนะคะ มาดูกันค่ะว่าทำยังไง อันนี้เรียกว่า บาคาเรียโรส หรือปลาคอสนะคะ เป็นอาหารประจำวันชาติของประเทศกรีซ เพราะว่าสมัยที่มีสงครามนะคะ ก็ชาวกรีกเขาก็จะมีแต่ปลาคอสซึ่งหมักเกลือเอาไว้ ไม่มีอาหารอื่นๆเลย เขาก็เลยได้นำปลาคอสนะคะ มาชุบแป้งทอดเฉลิมฉลองอิสรภาพ ในวันชาติของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ปลาคอส อันนี้ซื้อแบบไม่หมักเกลือนะคะ ในสมัยปัจจุบัน มันจะได้ไม่เค็มมากค่ะ อันนี้เป็นวิธีการผสมแป้งทอดกรอบนะคะ โดยสามีของพี่กระแตเองค่ะ ไปดูกันมีส่วนผสมอะไรนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่า กรอบฟูอร่อยมากๆค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ แล้วก็เบียร์เย็นๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่อุโซะเข้าไป อุโซะก็เป็นเป็นเหล้าขาวของกรีกนะคะ คนไทยเราก็ใช้เหล้าขาวไทยก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำแช่ตู้เย็นให้แป้งมัน ขึ้นฟูแล้วก็มีความเย็นจัดนะคะ เวลาทอดจะได้กรอบๆฟูๆค่ะ อันนี้คือ Σκορδαλιά นะคะ เอามันฝรั่งต้มมาบด แล้วก็ ผสมด้วยกระเทียมตำนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ใส่ น้ำมะนาวนิดหน่อย ใส่เกลือและพริกไทยนะคะ แล้วก็ตำผสมกัน ปรุงรสตามชอบ ก็จะได้ Σκορδαλιά ที่กินคู่กับบากาเลียโรสนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คืออาหารประจำวันชาติของประเทศกรีซค่ะ แม่ย่าทำ Σκορδαλιά ได้อร่อยมากเลยนะคะ ส่วนพี่กระแตนั้นเป็นมือทอดปลาบากาเลียโรสค่ะ
Έτοιμα είναι.
แน่แน่มามา
Θα τα γράφει κιόλας εδώ πόσο αλάτι έχει. Μην κάνουμε καμιά βλακεία και τα πάμε.
อือหือ น่าอร่อยมากเลยค่ะ อาหารประจำวันชาติกรีซ ถูกใจพี่กระแตและมาเรียน้อย และทุกๆคนมากเลยค่ะ ดูแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่กระแตและครอบครัว และมาเรียน้อยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆจาก ประเทศกรีซและพี่กระแตนะคะ และกดไลค์และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ